สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เราช่อง Baby Elephant Thailand นะครับผม วันนี้เราพามาชมช้างน้อยนะครับ สองเชือกนะครับผม
โอ้ย
ครับตอนนี้ก็ได้ เอามาผูก ด้านนอกนะครับ กลางวันก็จะเอาเอาเข้าไปผูกด้านใน
มาเลยมา
บ้านนะครับ ในช่วงกลางคืนก็จะ ให้น้อง นะครับ ออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ
มามา รีบมา มาละมา
โอ้แม่เขาตัวใหญ่มากเลยครับผม ดูครับ แม่ก็ใหญ่ ตัวเล็กก็ใหญ่ครับไปเล่นโซ่แม่ซะแล้ว อ่าครับ
มาเป็นเพื่อตู้
<laughs> เด็กๆครับเด็กซนเป็นเด็กฉลาดครับผมโอ้ไม่อ้วนอย่างเลยครับ อ้วนเป็นหมูเลยครับผม อืม <laughs> เดี๋ยวให้ทาง พี่ควานมัดคุณแม่ก่อนนะครับผม
เอา
เสร็จแล้วนะครับ
เอา
สวัสดีครับควานครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับผม คุณลุงชื่อคุณลุง คุณลุงหมูนะครับผม
ครับ
คุณลุงหมูนะครับแล้วก็คุณแม่ช้างชื่ออะไรเนาะครับ
ลิลลี่ครับ
แม่พังลิลลี่นะครับผม
ลิลลี่สวัสดีค่ะก่อนเลยผมข้าก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะแม่พังลิลลี่อายุกี่ปีแล้วครับคุณลุง
สิบเจ็ดแล้วครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีนะครับผม เจ็ดปีแล้วก็น้อง
สุพรรษา
สุพรรณสุพรรษานะครับอายุ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับผม เป็น เป็นลูกสาวเนาะครับผม
ครับครับ
ฝั่งด้านหลังนะครับ ด้านหลัง
น้องวันดีไอพี่วันดีครับ
พี่วันดีเนาะเป็น
เป็นพี่
เป็นพี่สาวของน้อง
สุพรรษา
น้องสุพรรษานะครับพังวันดีนะครับผมอายุ
สี่ขวบครับ
สี่
สี่ปี
สี่ปีนะครับผม อ่าครับ แม่เดียวกันนะครับผม พ่อก็เป็นพ่อ
พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันด้วยนะครับพ่อพลาย
ชื่อ บุญชู
พ่อพลายบุญชูนะครับผม นี่พ่อพลายบุญชูนะครับ พลายบุญชูให้ลูกสาวทั้งสองเชือกเลยนะครับ อ้วนทั้งสองเชือกเลยครับโอ้โหคุณแม่ก็ อ้วนมากๆเลยนะครับ เป็นช้างตกงานมาจากพัทยานะครับผม ตกงานมาจากพัทยา มาได้ถึงเดือนหรือยังครับผมยังเนาะ
ครับยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเดือนนะครับตอนนี้ก็เปิดช่องด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าช่องช่อง
น้องวันดีน้อง
น้องวันดีกับน้องสุพรรษานะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผม
เรียกมาทางนี้เร็วขอบคุณค่าก่อนมาทางนี้เร็วมาเร็ว
ตอนนี้มียอดซับเท่าไหร่แล้วครับคุณลุง
ครับ
ลุงหนีกล้องผมไปอีกแล้ว
ครับ หกร้อยกว่าครับ
หกร้อยกว่าแล้วนะครับผม
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจทาง
ครับ
คุณลุงด้วยนะครับแล้วก็น้องสุพรรษาน้องวันดีแม่ลิลลี่ด้วยนะครับผม ฝากมาให้กำลังใจทางช่องได้นะครับแล้วก็มี อาหาร อาหารป้อนน้องด้วยนะครับอาหารออนไลน์เนาะเพราะว่าช่วงนี้ยังไลฟ์สด ขายอาหารไม่ได้นะครับก็ทำเป็นแบบฟรีออเดอร์นะครับตะกร้าละ สามสิบห้า สามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะครับผม ก็ฝากติดตามทางช่อง น้องวันดีนะครับแล้วก็น้องสุพรรษานะครับผม
น้องวันดีน้องสุ
เขาคลอดอยู่ที่พัทยานะครับผม
ครับครับ
เขาคลอดง่ายไหมครับ น้องสุพรรษา
ง่ายครับง่ายสุพรรษาง่ายแต่วันดีในคลอดยากเพราะว่าตัวอ้วนกินเยอะ
อ๋อ น้องสุพรรษาตัวใหญ่คลอดยากกว่าน้อง
ตัวใหญ่คลอดยาก
อืม
สุพรรษาคลอดง่าย
น้องสุพรรษานี่เขาเขามีลูกกี่กี่เชือกแล้วครับผม
สองเชือกนี่แหละครับ
อ๋อนั่นเชือกฝั่งนู้นเป็นพี่เชือกแรกเนาะ
ครับครับ
อ๋อฝั่งนี้ก็
พอเดียวกันแม่เดียวกัน
พอเดียวกันอันนี้เชือกที่สองนะครับผม
ครับ
อ๋อ เชือกที่สองนะครับ ดูครับคุณแม่ หนังหนาอ้วนมากครับผมกินมีแบบ มีอาหารอะไรเนาะถึงกินแบบอ้วนมากขนาดนี้ครับ
ก
ให้กินอะไรครับผม
็ กินกล้วยกินหญ้าเนี่ย
อ๋อมีอาหารในเพียงพอไหมครับตอนนี้คุณลุง
ครับไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ครับที่มาบ้านก็อัตคัดหน่อยครับ
อาจจะคัดหน่อยเนาะครับผมหุ่นก็เริ่มลดลงบ้างแล้วเนาะ
ครับ ครับครับช้างตกงานมาเยอะ
ตกงานเข้ามาในพื้นที่เยอะหญ้าอาจจะไม่เพียงพอนะครับก็
ครับตามพื้นที่เยอะ
ช่วงนี้ก็มีสับปะรดแล้วก็ อ้อยนะครับผม
ครับ
หญ้าก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับ น้องสุพรรษาเดี๋ยวเราจะไป ดูน้องวันดีกันนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับ อ๋อนี่เล่นแล้ว เขาตั้งท้องกี่เดือนครับถึงคลอดครับน้อง สุพรรษา
ยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
ยี่สิบเอ็ดเดือน
ครับยี่สิบเอ็ดเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
โอ้ ยี่สิบเอ็ดเดือนกับหนึ่งอาทิตย์นะครับแสดงว่าโอ้คุณแม่ตั้งท้อง นานมากครับ ก็เลยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม จะเอ๋น้องสุพรรษานะครับ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่ครับแล้วก็ไป ดูน้อง พังวันดีฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับน้องสุพรรษานะครับ อายุเอ้ยน้อง
พี่สวัสดีครับ
วัดพี่วันดีนะครับอายุสี่ขวบแล้วนะครับผมโชว์
ผม
เข้าโรงเรียนหรือยังครับผมสี่ขวบแล้ว
เข้าโรงเรียนแล้วครับสวัสดีครับคนลูกแล้วสวยๆขอบคุณครับแม่หน่อยสวัสดีครับปอดสวยสวัสดีครับสวยๆ
อ๋อ สวัสดีค่ะขอลุกแล้ว
ข้าคนไหนยังไงสวัสดีข้าคน
<laughs>
โอ้ ข้าคนลูกเร็วสวยๆเร็วสวัสดีข้าคน ข้าคนลูกเร็ว ข้า
เห็นไหมเนาะ ต้องมีของอร่อยอร่อยนะครับผม น้องวันดีนะครับเขาเขาคลอดที่นี่หรือคลอดที่ที่นู่นครับผม
อันนี้ก็คลอดที่พัทยาเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าไปอยู่กี่ปีแล้วครับที่พัทยา
อันนี้ก็ห้าปีหกปี ห้าปีกว่า
อ๋อ ก็คือเราไปอยู่ที่นู่นห้าหกปีแล้วนะครับผม อ๋อก็ แสดงว่า ไปอยู่ที่นู่นหลายปีแล้วนะครับถ้าไม่มีโควิดนี่ ก็ ยังไม่ได้กลับมาเนาะ
ครับ
อ๋อตกงานมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ เห็นใจพี่น้องชาวช้างที่ตกงานครับผมไม่มีรายได้นะครับก็อาหารก็ ก็คือกระทันหันกลับมากระทันหันเรื่องของอาหารก็อาจจะไม่เพียงพอเนาะไม่ได้ปลูกไว้ครับผม
ครับ
ช่วงนี้ก็มีมาอยู่บ้านไม่มีรายได้ก็ต้องซื้อด้วยเนาะเพราะว่าเราไม่มีหญ้าเนาะครับผม
ครับครับ
ซื้อด้วย แล้วอย่างนี้นี่เราต้องซื้ออะไรบ้างครับ อยู่ที่บ้าน
ซื้อหญ้าซื้อสับปะรดเนี่ยต้องต้องใช้จ่ายทุกวันครับ
ซื้อยาซื้อสับปะรดนะครับให้เขานะครับ ครับ ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับฝากอุดหนุน ผลไม้บ้านน้อง วันดีนะครับแล้วก็น้องสุพรรษานะครับ เพื่อเป็นทุนค่าอาหารให้กับน้องนะครับ น้องไม่มีรายได้นะครับ ตกงานมาจากพัทยานะครับผม ตัวใหญ่มากครับ โอ้สี่ สี่ปีนี่หนามากครับหนากว่าน้องถุงเงินนะครับถุงเงินก็สี่ปีเหมือนกันนะครับ ทีแรกนึกว่าช้างสีดอนะครับผม <laughs> ตัวใหญ่มาก นึกว่าช้างตัวผู้นะครับ น้องเป็นช้างตัวเมียนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไป ดูน้องสุพรรษาต่อนะครับ นี่ครับ เล่นดินซะแล้วครับ คุณลุงครับมีอะไรฝากไหมครับผมอยากให้คุณลุงฝาก ผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับผม
ครับ ฝากติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะครับตกงานมาจากพัทยาปีกว่าแล้วครับ
ตกงานปีกว่าแล้วนะครับไม่มีรายได้ปีกว่าแล้วนะครับผม
ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่อง น้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากอุดหนุนผลไม้ บ้านน้องสุพรรษาด้วยนะครับ เพื่อเป็นค่าอาหารให้กับน้องนะครับ เพราะว่าคุณแม่น้องยังให้นม ยังกินนมอยู่เนาะครับผม อาจจะกินเยอะนะครับในแต่ละวันนะครับช้าง ที่ให้นมลูกนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องพลายขุมทรัพย์ Elephant สุรินทร์ไทยแลนด์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ